วันนี้เราก็มาคุยกัน คุยเล่นๆนะถึงคอมเมนต์ที่ผู้คอมเมนต์อธิบาย อารมณ์มาเผื่อให้คนอื่นเขา ฟังด้วย เป็นการแสดงความคิดเห็น บอกผมใช้วิธีเอาจิตเพ่งแสงเทียนหรือไม่ก็นอนนับเลข ครับนับไม่ถึงร้อยสัก ครับสักครั้งคงจะเป็นสักครั้งหลับแบบไม่รู้ตัว อันนี้เรามาวิจัยกันว่าทำไมเมื่อเอาจิตเพ่งแสงเทียนหรือไม่ก็นอนนับเลข จิตเพ่งแสงเทียนหรือไม่ก็นอนนับเลข นะ นับไม่ถึงร้อยสักครั้งก็หลับแบบไม่รู้ตัวมันเป็นเพราะสาเหตุอะไร เจริญสติไง นะเหมือนกับเล่นคนเล่นเพาะกายกีฬาเนี่ย เราไปเห็นในคนที่ว่าเป็นแชมเปี้ยนโลกก็ดีหรือเป็นแชมป์แห่งประเทศไทยก็ดีหรือเป็นแชมป์ในสถานที่ที่เราอยู่ก็ดีเนี่ยมีกล้ามเนื้อหรือยก แบบท่าสควอตนะยกน้ำหนักขึ้นแล้วก็เหวี่ยงขึ้นแล้วก็ชูขึ้น ในอากาศเนี่ย นะ คนที่ทำได้ประสบผลสำเร็จขนาดนี้แล้วเราไปเห็นเข้าปุ๊บเนี่ยเราจะทำเพียงวันเดียว หรือเดือนเดียวบางทีมันยังไม่ประสบผลสำเร็จเหมือนเขาหรอกแต่มันค่อยๆพัฒนาไป คนที่เขาทำแล้วก็เราเห็นเนี่ยเขาทำมานานแล้ว เหมือนการภาวนาการเจริญสติเนี่ยเรามาเจอพระเจ้าพระเจ้าสอนสติปัฏฐานสี่เนี่ยก็ให้เกิดเจริญสติในฐานกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย จะเป็นการเพ่งแสงเทียนก็ดีโดยใช้อำนาจของกสิณหรือสมถะ หรือไม่งั้นก็นอนนับเลขก็เจริญสติโดยการนอนนับเลขเนี่ย ไม่ถึงร้อยสักที ไม่ถึงร้อยครั้ง นับไปก็หลับเนี่ยก็เรียกว่าสติไม่พอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเจริญสติให้มากๆการเจริญสติเนี่ยก็เจริญกันไปเรื่อยๆชั่วชีวิต นะการใดมีเวลามากเราก็เจริญให้มันถี่หน่อยให้มันชัดเจนและต่อเนื่องหน่อยนึงมันก็เพิ่มกำลังไปเรื่อย การใดไม่มีเวลาที่จะมานับเลขหรือว่าเพ่งแสงเทียนปุ๊บเนี่ย ถ้าเราตื่นอยู่เราทำงานเราให้มีสติอยู่กับงาน ก็เรียกอายตนะภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสอารมณ์เรามีสติ มีสติอยู่ที่ไหนจิตอยู่นั่น เมื่อมีสติมากชัดเจนต่อเนื่องมันก็เกิดสมาธิตรงนั้นเหมือนกับเราอ่านหนังสือเนี่ย นะถ้าเราอ่านสักแต่ว่าอ่านแล้วใจเราสติสมาธิเราไม่พอแต่ว่าเรามีความเชี่ยวชาญในการอ่านอ่านได้แต่เราก็ยังไม่เข้าใจความหมาย หรือท่องสวดมนต์ก็ท่องแบบนกแก้วนกขุนทองสติ นะท่องได้แต่ว่าสติ ไม่พอเงี้ยมันก็ ไม่รู้ความหมายแล้วก็หรือไม่รู้ว่าไปถึงตรงไหนแล้วเพราะว่าความที่ชำนาญในการท่องหรือการอ่าน เหมือนกันนอนนับเลขแล้วก็แสงเทียนเนี่ยสติไม่พอ ถ้าเราฝึกสติอย่างเงี้ยไม่ให้เผลอพยายามตะเกียกตะกายไม่ให้เผลอ เราจนกระทั่งถ้าเกิดได้สมาธิตั้งมั่นแล้วเนี่ยก็ทรงอารมณ์ได้แล้วจนกระทั่งมันผ่านไปได้เราจะมีความรู้สึกว่าเราสบายสบาย จากสมมติว่า50ครั้งหลับก็กลายเป็นว่าอาจจะเป็น70ครั้งหลับ หรือไม่งั้นก็พอเพิ่มขีดความสามารถเจริญสติมากเข้าก็เป็น100ครั้งหลับ หรืออาจจะมากกว่านั้น อันนี้เป็นการเจริญสติเพื่อให้เกิดสมาธิแล้วก็มันจะได้ แค่มีขีดความสามารถที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราจะให้ถึงความที่เรียกว่ามีสติอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะหลับเราก็มีสติตื่นก็มีสติพูดก็มีสติ หลับแล้วมันมีสติได้ยังไงก็เราต้องเจริญสติไงอย่างเช่นให้เขาให้มาดูลมหายใจ ก็ดูลมหายใจเนี่ย ดูมากๆเข้าแล้วร่างกายต้องการพักผ่อนของมันเพลียเนี่ย สติของเราที่ดูลมหายใจมาชัดเจนต่อเนื่องมาทั้งวันทั้งวันเนี่ยพอเรานอนปุ๊บเนี่ยมันจะวางจากลมหยาบเข้าไปสู่ส่วนละเอียดทันทีเพราะสติมันยังมีอยู่ แต่เราไม่ได้ฝึกสติเนี่ยเวลาเรานอนปุ๊บเนี่ย ลมหยาบหายไปมันก็จะเข้าสู่ส่วนละเอียดสติตามไม่ทันเราก็ อาจจะหลับไม่รู้ตัวหรือไม่งั้นก็ฝันก็คือเรียกว่าสติเข้าไปอยู่ในส่วนละเอียด ซึ่งเป็นส่วนสัญญาโดยละเอียดเป็นส่วนของนามธรรมที่เราเคยทำไว้ตอนกลางวัน <laughs> นะเราก็จะเข้าไปฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลย ฝันมากฝันน้อยบางคนก็ไม่ฝันบางคนก็เฉยๆบางคนก็ขาดสติหลับไปเลยตื่นขึ้นมาอีกทีนึง นี่เรียกว่าเราต้องเจริญสติ ถ้าเราเจริญสติอยู่กับสิ่งเดียวมากๆเข้าเวลาเราหลับปุ๊บมันจะเข้าไปสู่ส่วนละเอียดสัญญาส่วนละเอียดเนี่ย แล้วก็มีสติอยู่ในส่วนละเอียดนั้นนานมากตามเหตุตามปัจจัย แต่ถ้าเราดูเรื่องนี้เปลี่ยนเรื่องโน้นเดี๋ยวดูเดี๋ยวฟังเดี๋ยวดูโน่นดูนี่นิดๆหน่อยๆไปเรื่อยๆแต่เรามีสตินะ เสร็จแล้วเวลาเราหลับเนี่ยเราก็จะฝันไปในเรื่องของ นะการเกิดเกิดดับดับในเรื่องโน้นเรื่องนี้หลายหลายเรื่องเรียกว่าฝันหลายเรื่อง เพราะนั้นในทางเดินพระพุทธเจ้าก็บอกให้มีอาตาปีสัมปชาโนสติมาคือมีความเพียรให้กิเลสเร่าร้อนมีสัมปชัญญะมีสติอยู่ในฐานทั้งสี่คือฐานกายก็ดีเวทนาก็ดีจิตก็ดีธรรมก็ดี นะไปเรื่อยๆ เห็นความรู้สึกในความรู้สึกที่ชัดเจนในฐานต่างๆไปเรื่อยๆฐานใดฐานหนึ่งให้มันสติ มันต่อเนื่องกับสัมปชัญญะเนี่ยมันจะเป็นทาง ผ่านจากหยาบไปสู่ส่วนละเอียดละเอียดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงความเป็นพระอรหันต์ นะหรือจะเป็นความเป็นพุทธภูมิก็แล้วแต่นะถ้าเราเจริญสติ ถ้ามีสัมปชัญญะเมื่อไรมันจะไปตัดอุปทานก็จะเข้าสู่พวกสาวกภูมิหรือเป็นพุทธภูมิ แบบที่พระพุทธเจ้าที่กำลังบรรลุอยู่ก็คือตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าได้ พระพุทธเจ้าถึงได้ว่าตถาคตพ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวงทั้งที่เป็นส่วนของมนุษย์บ่วงที่เป็นของมนุษย์แล้วก็ส่วนที่เป็นของทิพย์ พ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวงทั้งปวง เพราะนั้นเนี่ยเกี่ยวกับการเจริญสตินะครับการที่เอาจิตเพ่งแสงเทียนก็ดีเหมือนกับเป็นการเขาเรียกว่าฝึกกสิณ จะเป็นเตโชกสิณหรือเป็นอาโลกสิณเนี่ยผสมผสานกันเนี่ยแสงเทียนมันก็มีแสง แต่เทียนเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าเตโชกสิณก็อุณหภูมิ ร้อนเย็นอะไร หรือไม่ก็ไม่นะก็นอนนับเลขอ่ะนอนนับเลขถ้าขาดสติมันก็นับไปเหมือนนกแก้วนกขุนทองเดี๋ยวมันก็หลับ แต่ถ้านอนนับเลขมีสติแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปได้อีก ดีก็ไม่ดีก็ ภายนอกหลับภายในตื่นภายในก็หลับภายในก็นับไปเรื่อย เหมือนเพื่อภาวนาพุทโธออกเสียง พุทโธพุทโธมันทั้งวันหรือสวดมนต์ออกเสียงทั้งวันทั้งวันทั้งวันมันก็ได้ที่ สติอยู่กับพุทโธกับสมมุติภายนอก ได้ส่วนหยาบสุดเลย คราวนี้ภาวนาไปภาวนาไปเนี่ยมันเพลียแล้วร่างกายมันเพลียแต่เราเจริญการภาวนาพุทโธมาทั้งวันทั้งวันทั้งวันแล้ว พอมันหลับปุ๊บมันก็ยังภาวนาพุทโธแต่พุทโธนั้นพุทโธในใจก็เรียกว่าพุทโธออกเสียงกับพุทโธในใจ เข้าไปสู่แล้วก็จะเปรียบเทียบพุทโธภายนอกก็เป็นพุทโธที่หยาบหยาบคนอื่นก็ได้ยินเราก็ได้ยิน แต่พุทโธในใจเนี่ยเราได้ยินของเราคนเดียวคนอื่นไม่มาได้ยินยกเว้นแต่พวกที่มีภูมิธรรม นะมีพวกอภิญญาเนี่ยอาจจะ เขาเรียกว่าสื่อสารกันทางจิต เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปรียบเทียบส่วนหยาบส่วนละเอียดให้ฟังเหมือนกายหยาบเนี่ยกายนอกเนี่ยถ้ามันเพลียมันหลับปุ๊บเราเจริญสติกายนอกมาดีเนี่ยพอเข้าไปสู่ส่วนภายในเนี่ยสติมันก็ทัน ส่วนละเอียด เพราะรูปมันมีรูปหยาบรูปละเอียด บางครั้ง มันเข้าไปลึกจัดเนี่ยภายนอกเนี่ยโอ้โหเรียกก็ไม่รับรู้เลยมันเข้าไปภายในละเอียดลึกมาก ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแต่บางครั้งเนี่ย เราก็สามารถภายนอกภายในเมื่อหลับแล้วเนี่ยมันซ้อนกันอยู่เราสามารถใครมาเรียกเราตื่นได้เลยแต่ว่ามันปล่อยวางภายนอกไปแล้วร่างกายภายนอกพักผ่อนก็มี ก็เรียกว่าอชตาลัมมนังวาเป็นไปภายในบ้างพหิทธาวาลัมมนังวาเป็นไปภายนอกภายนอกก็คือที่กายนี้ หรือลมหายใจหยาบ นะแล้วก็อชตาเป็นภายในก็เป็นลมละเอียด นะซึ่งมันปล่อยวางส่วนหยาบแล้วถ้าอชัตตพหิทธาวาทั้งภายในภายนอกเนี่ยมันซ้อนกันเนี่ยทั้งลมหยาบลมละเอียดมันซ้อนกันอยู่ สามารถใครมาเรียกแล้วตื่นได้เลย ถ้าเราฝึกอยู่ลมหายใจภายนอกมากเราก็ได้สติสมาธิภายนอกที่มาก แข็งกร้าวอยู่ภายนอก ถ้าเราปล่อยวางจากลมหายใจภายนอกได้เข้าสู่ส่วนในเราเจริญส่วนในมากๆทรงอารมณ์นั้นมากๆเนี่ย เราก็ได้สมาธิในส่วนในได้มากเหมาะสำหรับที่จะฝึกอภิญญา ในส่วนใน ในส่วนของตาทิพย์หูทิพย์กายทิพย์ใจทิพย์อะไรก็มีอะไรแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรเนี่ย แต่รายละเอียดไม่ต้องมาถามนะว่าฝึกยังไง บางคนถามมโนมยิทก็บอกให้ไปถามหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะอันนั้นเขาสอนโดยตรง ก็ข้าพเจ้าสอนสติปัฏฐานสี่แล้วก็เน้นไปในสัมมัญญาบัพพะ แม้กระทั่งลมหายใจเองเนี่ยบางทีเราก็ตอบได้ไม่แจ้งเหมือนกับผู้เจริญลมหายใจโดยเฉพาะ เพราะนั้นถ้าถามสัมมัญญะนี่ก็จะชัดเจนขึ้นมาหน่อย